Wow. I want to try it. แต่แม่ว่าสิบอกว่าบิ๊กไบท์อยู่นี่มันสิบ่คือของบ้านเฮา มันเป็นอาหารเม็กซิกัน สวัสดีค่ะ แม่วาสะใภ้อินเดีย in USA นะคะมื้อนี้นะคะพอดีว่านะคะ แม่ว่าขับรถผ่าน 7-Eleven นะคะ แต่ว่าจะพิเศษหน่อยหนึงนะคะ เพราะว่า 7-Eleven นี่นะคะ เป็นปั๊มน้ำมันค่ะ แม่ว่าก็เลยพาแวะมาเบิ่งนะคะว่ามันเป็นจังไดนะคะเพอปกติแล้ว 7-Eleven นะคะก็อยู่นิวเจอร์ซีย์นี่นะคะก็สิแบบประมาณว่ามีแต่ 7-Eleven ซื่อๆนะคะบ่มีปั๊มเนาะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันค่ะ ว่ามีอิหยังแหน่นะคะ
นี่เนาะค่ะหน้า 7-Eleven ก็มีฟืนขายพร้อมเนาะค่ะ
ประมาณนี้
มีลอตเตอรี่แบบขูดขายพร้อมเนาะค่ะร้านนี้
ลอตเตอรี่ให้เล่นพร้อม อะไรเอ่ย โซนนี้ก็จะเป็นแบบพวก เครื่องใช้นะคะเดี๋ยวอะไร
โซนนี้ก็เป็นพวกชิปส์นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ มีหลากหลายยี่ห้อเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้แช่เครื่องดื่มนะคะ ก็มีตั้งแต่พวกเวย์โปรตีน แล้วก็พวกน้ำส้ม น้ำผลไม้ต่างๆเนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยู่นี่นะคะ Starbucks เนาะค่ะ ขายมีแบบทุกรสชาติเลยค่ะ พวกน้ำ Gatorade เนาะค่ะ อยู่นี่ก็จะขายดีเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อันนี้พวกน้ำชานะคะ แล้วก็พวกเครื่องดื่มต่างๆหลากหลายค่ะ แล้วก็มาตู้นี้นะคะ เป็นตู้แช่ไอติมนะคะ มีหลายยี่ห้อแล้วก็มีหลายรสชาตินะคะ แล้วก็มีอาหารแช่แข็งให้พร้อมค่ะ พวกพิซซาแบบนี้นะคะ
Have the green one.
โซนนี้ก็เป็นแบบกาแฟร้อนนะคะ
Yeah.
เราก็มากดเอาได้เลยนะคะ อยู่นี่ส่วนมากก็จะเป็นแบบบริการด้วยตัวเองเนาะค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เนาะค่ะก็จะเป็นพวกซีเรียลนะคะที่แบบหยิบจับง่ายเนาะค่ะ แล้วก็เป็นแบบขนม พวกเค้กประมาณนี้นะคะ ที่กินกับกาแฟสำหรับตอนเช้านะคะ อาหารง่ายๆค่ะ เราก็มาเบิ่งตู้นี้กันนะคะ ก็เป็นแบบพวกชีสนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ยังมีแซนด์วิชพร้อมนะคะ มีพิซซ่าพร้อมนะคะ ที่เขาบอกว่าพร้อมที่จะอบให้เลยนะคะ แล้วก็พวกผลไม้นะคะ แล้วตู้ข้างๆนี้นะคะ ก็เป็น Slurpee นะคะ แก้วน้อยนี่คือแค่ประมาณเหรียญเดียวเองเนาะค่ะ ถูกคักแน่ค่ะ แล้วก็ตู้ไอติมนะคะ ก็มีหลายอย่างอยู่นะคะ อยู่ในหั้นนะคะ แล้วก็มีเบเกอรี่นำนะคะ เป็นแบบคุกกี้ เป็นโดนัทแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนอาหารร้อนเนาะค่ะ ก็มีแบบอันนี้เครื่องเคียงมันนะคะ แล้วก็เป็นพวกฮอทดอกนะคะ ก็มีหลายแบบอยู่ อันนี้ก็เป็น อันนี้แม่ว่าจำบ่ได้ว่ามันชื่ออิหยัง ข้างๆกันก็มีไก่ทอดแล้วก็พิซซ่าพร้อมนะคะ อู้ ราคาดีคักค่ะ
นี่นะคะแม่ว่าได้สิ่งนี้มา เดี๋ยวแม่ว่าสิเปิดให้เบิ่งว่ามีอิหยังแหน่ อันนี้เป็นบิ๊กไบท์นะคะ เป็นแบบฮอทดอก ใส่กับอันบันนะคะ หอมมาก หอมอีหลี เดี๋ยวแม่ว่าสิลองกินเบิ่งก่อน ก็สิใส่ไอ้ ketchup แล้วก็มัสตาร์ด นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าบิ๊กไบท์อยู่นี่สิแซ่บคืออยู่บ้านเราบ่เนาะค่ะ <laughs> แต่แม่ว่าบิ๊กไบท์อยู่บ้านเรามันบ่ได้มีใส่เป็นไอ้ขนมปังเนาะค่ะ แซ่บใช้ได้อยู่ แต่แม่ว่าสิบอกว่าบิ๊กไบท์อยู่นี่มันสิบ่คือของบ้านเรา เพราะไส้กรอกอยู่ประเทศอเมริกานี่เนาะค่ะ ไส้กรอกอยู่นี่มันสิเค็มกว่าบ้านเราหลายเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เข้าใจคือกัน ว่าเป็นหยังเขาจั่งแบบเฮ็ดเค็มเนาะค่ะ แต่ว่าอาจสิเป็นเพราะว่าฝรั่งเขากินเค็มแล้วก็เขามากินกับขนมปังแบบนี้เนาะค่ะ เพราะบ้านเรากินเล่นเนาะ กินกับแบบลูกเป็นคือลูกชิ้นจั่งซี้เนาะค่ะ กินกับน้ำจิ้ม เนี่ยค่ะข้าวกลางวันแม่ว่า
Eat healthy cat.
<laughs> อือหือหนูกินได้ไหม แล้วก็แม่ว่าได้บ่รู้จักชื่อมันคือกัน แล้วก็อันนี้เนาะค่ะ
And I still have the chips.
อันนี้นะคะมันก็สิเป็นแบบโรลๆแบบนี้บ่เคยกินนี่คือกัน มันเป็นอาหารเม็กซิกัน เพราะมีซอสเม็กซิกันอยู่ในนี้ ข้างในมันสิเป็นแบบเนื้อบดแล้วก็ชีสนะคะ
Yummy. Yummy.
<laughs> ยำอยู่ อันนี้แบบชีสแม่ว่าซื้อแบบชีสมา อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นแบบคล้ายๆเบอริโตน้อย <laughs> เพราะว่าเบอริโตอันนี้แป้งสิหนากว่าเบอริโตปกตินะคะ ตกอันละเหรียญ เดี๋ยวเรามาเบิ่งลองอีกตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นไก่นะคะ เป็นไส้ไก่เดี๋ยวมาลองกัน ไก่ มันสิมีไก่มีชีสอยู่ในหั้นแล้วก็มีซอสเม็กซิกัน อันนี้บ่เผ็ดปานใด ถ้าตัวบ่หั้นเผ็ด อันนี้แซ่บดี ไส้ไก่กำลังดี นี่นะคะก็คือ 7-Eleven อยู่ในอเมริกานะคะก็คงสิว่าแบบมีของกินหลากหลายคือส่ำของบ้านเราเนาะค่ะ เข้าไปแบบมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะค่ะ โอ้ยคิดฮอดบ้าน แต่ว่าก็หวังว่าสิให้โควิดนี่สิหมดเร็วๆเนาะค่ะแม่ว่าก็สิได้เมือบ้านเนาะค่ะไปเยี่ยมครอบครัวอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวแม่ว่าขอตัวไปก่อนนะคะเพราะว่าแม่ว่าต้องเดินทางไปต่อนะคะแวะมาเบิ่งปั๊มน้ำมันเซเว่นกับแวะเข้าเซเว่นซื่อๆเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องสะใภ้อินเดีย In USA ให้แม่วะเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปของแม่วะเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย